อ๋อ เป่า หาย หาย อะไร ยายดูดแป๊บนึง ยายดูดก่อนแป๊บนึง หนูก็ดูดนะ อย่าร้องสิ อย่าร้องสิ มา มา อย่าร้องนะ เอาไหน ไหน เอา เอาใหม่ เอานี่ นี่ นี่ นี่ผมน่ะ ผม ดูดเลย จะช่วยก็ช่วยเลยอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ ผมอ่ะ ดูตรงนี้ ตรงนี่ไง นี่ไง เส้นผมอ่ะ เนี่ย เนี่ย ดู เลี้ยวมานี้ เลี้ยวมา ให้ยายทำเสร็จแล้วเนาะ ไม่ หนูก็ไปทางโน้น ไปดูตรงนั้นน่ะ ดูตรงเครื่องนวดอะ ไป เนี่ย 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 เส้นผมเนี่ย มา ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ เข้าไป เต็มเลยอะ ทำอะไรจ๊ะ เขาถามว่าทำอะไรจ๊ะ ดูดฝุ่นค่ะ ทำอะไรคะ ดูดฝุ่นค่ะ มา เสร็จแล้วเรียบร้อย ยายไปใกล้บันไดหน่อย ใครโทรมา อ้าว อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ จ้า บอกก่อน บอกก่อน อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ดูดฝุ่นอยู่ บอกก่อน บอกคุณยายก่อน จ้า โอ้ ว่าไง อย่า โน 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 อย่าดึงค่ะ ค่ะ อย่าดึงนะคะ ดึงของยายนะลูกนะ เอา จ้า จะเสร็จแล้วลูก จะเสร็จแล้ว แป๊บนึง เอา เอา เอาแค่นั้นเหรอ เอา เอา ไม่นะ ไม่นะ ใครมาทำอ่ะลูก พลอยเหรอ โอ้ย พลอยเนี่ย พลอยเหรอ พลอยทำเหรอ
พลอยทำ
เออ พลอยทำเนาะ เสร็จพอดีเลย เสร็จแล้ว มาได้ยายเก็บสายนะ เอากดตรงนี้หน่อย กดตรงนี้ กดตรงนี้ อ่ะ กดตรงนี้ กดได้ไหม กดได้ไหมคะ เนาะ ทำไมถึงกดไม่ได้เนาะ นี่เนาะ
กดได้
กดได้ กดตรงนี้เลย ดูนะ ถอยไป ถอยไป แล้วยายจะกดให้ดู ยังไง เอาไปกด กดสิ กด อ่ะ กดแช่ไว้นะ นั่นแหละ เอ้ย กดอีก กดอีกค่ะ กดอีกค่ะ เอ้า เอาไหม อ่ะ กดเลยค่ะ เออ เก่งมากค่ะ
กดหน่อย
ฮะ เอา อันนี้ไง ร้อนไหม ร้อน อ่ะ มากดตรงนี้ กดตรงนี้ลูก กดตรงนี้ นั่นไง ดึงออกมา ดึงออกมา แล้วให้น้องกด ให้น้องกดเลย พอละ ให้น้องกด อ่ะ น้องเพชรกดลูก น้องเพชรกด อ่ะ พี่พลอยกดก็ได้ เอา ไม่ลง กดอีก กดไหม อ้าว <laughs> เก่งมาก ไม่ละ
ทำอีกนะ
เออ อย่าทำ
แม่นอน
เออ แม่นอน อย่าทำอย่างนั้น เสียงดังใช่ไหม เอา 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 กดค่ะ
กดได้เลย
กดค่ะ กดแรงๆ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายไปเอายางมามัดผมก่อนนะ ยางมัดผมก่อนนะขอดาวให้ยายหน่อยลูก ขอดาว
ทูที่ ชิมา
เก่งมากเลย เก่งมากเหรอ ยายพาไอ้ดูดฝุ่นบ้าน ทำความสะอาดบ้าน
กดนี้นะ
เปิดแอร์อยู่ก็ยังร้อนอยู่ อากาศข้างนอกก็สิร้อนเนาะ
พ่อก่อนกด
ไหนอะกดตรงไหนอะลูก
ตรงนี้นะ
กดตรงนี้นะพี่พลอยกดตรงนี้นะ
ก็ไม่รู้ว่าเปิดก่อน
พี่พลอยกดก่อนนะ
ไม่
อย่าง
อาจารย์จ๋า
จ๋า
กดได้
เอาก็ดึงไว้อย่างนี้ดึงไปอีกดึงไปอีกดึงไป
ดึงไปเลย
ดึงไปเลยแล้วน้องเพชรกดน้องเพชรกดตรงนี้น้องเพชรกดอ่ะ กดเลย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะทำไมไม่เข้า พี่พลอยวางสิพี่พลอยวางก่อนพี่พลอยวางลง วางลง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 กับพื้นเลยลูกวางลงกับพื้นวางลงวางลงเลยอ่ะ วางลงเลย นั่นไง <laughs> ดึงออกก่อน
จริงๆอัดกันได้
ดึงออกก่อนจ้ะเดี๋ยวเปลี่ยนกันนะเปลี่ยนกันทำนะลูกนะยายจะให้ทำอยู่ทั้งสองคนนะ
หนึ่งของ
อันหนึ่งของคำพี่พลอยวางลงกับพื้นสิลูก
วางวางก่อน
วางก่อนวางก่อนพี่พลอย
วาง ก่อนวางก่อน
วาง วางลงวางลง
วางลงก่อน
วางลงก่อน วางลงก่อนแล้ว
วางลงก่อน
วางลงก่อนแล้วกดให้ วาง เอาใหม่นะ
โอ้ยต้องมาหน่อย ของพ่อจ๋า
ของพลอยจ๋า
มัน
เอาวางลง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 น้องเพชรจะเก็บ วางลง วาง โอ้ เก่งมาก ได้แล้ว เดี๋ยวนะดูเขาขอ อ้าว น้องเพชรวางลงน้องเพชรวางลงน้องเพชรวางลงลูกวางลง
พี่แพ้ลู
วางลงวางลงอ้าวพี่พลอยกด
ก อยากน้ำอะไร
ไปมา
ตาตา จุ๊บจุ๊บ ตากันตา มือกด บัง
เดี๋ยวยายมัดผมให้ก่อนลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
บังก่อนบังก่อนบังก่อนไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนแป๊บนึงลูกยายมัดผมให้ก่อนนะ มัดผมให้ก่อนนะคะไหนอะยางยายไปไหนอะ ยางยายไปไหน เอ้า หายอีกแล้ว หายดูอีมันอย่างนี่แหละ
อยากนี่อยากพอย
ไอเหยียบเด้อ
อยากดู
อย่าเหยียบเด้อ มันจะแตกเด้อ เฮ้ยเหมือนมัดเดี๋ยวจังเห็น ไหนเอาดึงออกไปพี่พลอยดึงไป เอามาน้องเพชรมานี่น้องเพชรยืนมายืนกับยายนี่มายืนกับยายปึ๊บอ่ะพี่พลอยวางพี่พลอยวางลงค่ะพี่พลอยวางลงอ่ะพี่พลอยวางออกจากมือเลย เอามือออกอย่างนั้นเลยค่ะ นี่ไงคะ เก่งมากค่ะ โอ้ยเก่งค่ะ ดู อ่ะ เอาสองคนเลยจะได้เห็นสองคน อ่ะ เอาพอแล้วค่ะพอแล้ววางลงนะดึงไป
กินไปเลย
ดึงไปเลยนะ ดึงไป ดูนะ ดึงไปดึงไปดึงไปให้สุดเลย
กินไปกินไปด้วยก็ไปกินไปด้วยก็ไปก็ไปก็
นั่นแหละแล้วทีนี้ เดี๋ยวไป
ดึงไปดึงไปกินไปไป
ดึงไปดึงไป น้องเพชรนี่
ดึงไปเลยไปดึงไปเลย
เก่งมาก
กินไป
ดึงไปโน่นโน่นเลยดึงไปโน่นเลยพี่น้องเพชรดึงไปโน่นเลยดึงไปพอแล้วพอแล้วทีนี้ดึงแล้วนะกดแล้วนะ วางค่ะ วางค่ะวาง
บางที
รถไปละ ให้น้องพี่พลอยเอาไปอีกก่อน กดไว้อย่างเงี้ยกดแช่อย่างเงี้ยกดแช่อย่างเงี้ย พี่พลอยวาง
บังก่อน
วางก่อนวางก่อน
ทางนี้
เอาพี่พลอยวางก่อนพี่พลอยวางวางลงวางลงค่ะวางลงวางลงอ่ะวางลงเลย เก่งมากโอ้ได้แนวเหรียญไม่ข่อยห่างแท้ๆ
หนึ่ง สอง
ห่างแท้ๆห่างแท้ๆ
กดบอลกัน กดบอล
กดก่อนพลอย
เขาบอกกัน เขาบอกกันเขาต้องป้าไม่อยากดู มันหาไม่ป่าที่แค่แบบ ไม่รู้ไหนไม่รู้
โก้ กัน
ได้ไหม
นะก่อนจ้า
เอาละก่อนเหรอคะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะสักครู่ค่ะหนูต้องออกไปอย่างเงี้ยแล้วหนูก็กดอย่างเงี้ยลูก ก็กดอย่างเงี้ยไง นี่ไง นี่ไง เอาวางก่อนที่นี่วางก่อนอ่ะกดที่นี่กด นี่ไง เอาน้องเพชรเอาสายขึ้นไปทำไม เอา ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะขึ้นมาอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ เนี่ย ไม่เล่นอันนี้แล้วเหรอ ไม่เล่นยายเก็บนะ ถ้าจะเล่นก็เล่น งั้นยายเก็บนะ
จิบน้ำ
งั้นก็เล่นต่อ
กินต่อไป
เล่นต่อปะ เล่นต่อนู่น ยืดไปนู่นยืดไปถึงนู่นเนี่ยพี่พลอยยืนไปยืดไป ยืดไปดึงไปเลยค่ะ ดึงไปเลย เจ้าไม่ต้องมาหมุนของข่อย อ่ะกดค่ะ นี่ไง
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเบอร์ให้เขา เดี๋ยวส่งเบอร์ให้เดี๋ยวเขาส่งเบอร์ให้
เอาเหนื่อยแล้วเหรอคะพี่พลอยพี่พลอยเป็นไร
หนูจ้า
พี่พลอยเป็นลมเหรอ
นม
โอ้ยเป็นลมโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยคนเป็นลมโอ้ยยุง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  ยุงอยู่นี่ไหมเดี๋ยวคนเป็นลมใช่ไหม เป็นลมเหรอคะ โอ้ยเป่าปากก็นะ หงายขึ้นหงายขึ้นคนเป็นลมโอ้ยคนเป็นลมเฮ้ยคุณหมอคุณหมอหมอเพชรช่วยหน่อยเร็วเร็วหมอเพชร คุณหมอ คุณหมอคุณหมอมาดูนี่ปุ๊บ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 เป่าปาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป่าปาก คนไข่ก็ปืนเลี้ยวแต่ คนไข่ คนไข่ปืนไว้ เป่าปาก เป่าปาก เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป่าคนไข่เป็นลมอีกแล้ว โอ้ยคนไข่ เอ้ยอะไรอะไรอีก เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรหรืออะไรคุณหมอ คุณหมอโอ๊ยเป็นลม คุณหมอ
อาจารย์
จ้ะ
ว่าเปิดได้
อ๋อเปิดไม่ได้หนูก็ออกไปอีกยืดไปอีกยืดไปไกลๆ เออยืดไปอีก โอ้คุณหมอเห็นเขียว ไหนได้ยัง เอายืดไปค่ะพอแล้วค่ะ พอค่ะยืดไปอีกค่ะยืดไปอีกค่ะหนูยืดไปอีกหนูดึงไปอีกหนูดึงไปอีกหนูดึงไปหนูดึงไปไกลๆ อ่ะทีนี้หนูวางลงวางลง วางค่ะวางเลย นั่นแหละ ไหม
นั่นแหละ พอหมดนะ
<laughs> นั่นแหละ <laughs> โอเคไหมคะ นั่นแหละค่ะ <laughs> บอกยังกับบอกน้ำ พ่อกับแม่นอนอยู่เราจะได้ไปเซ็นทรัลไหม หนูแต่งตัวรอไปเซ็นทรัลกับพ่อกับแม่ได้นี่ เอาเจ้าเพื่อสอบขึ้นไปให้ ฮะคือสอบขึ้นไปนะมันสิหักได้เหรอลูก เพชรมันสิหักเด้ อย่าเล่นน้ำลายเหรอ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  เล่นน้ำลายเหรอ เล่นน้ำลายเหรอ เอาไหว้พระไหว้พระให้ยายดูก่อน
ก็อยาก
เอาว่าไอ้ก็ได้แบบกลับไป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  เมื่อคืนนี้ใครร้องเพลงเมื่อคืนนี้ พลอยหรือเพชร แน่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 หักหักหักเจ๊ทั้งสั้นไม่เอา มันเล่นแรงไม่ได้น้องเพชร
ไม่เกี่ยวกับตะเกียบ
อย่าง โอ๊ย เพชร ดูยายจะจัดการคน อย่าเล่นแรงมันจะหัก เดี๋ยวยายเก็บของก่อน ไม่ได้แล้วพลอย
หมกก็เรา
จ้าจะหมกแล้วลูก เดี๋ยว ยายเก็บก่อนเพราะว่าเพชรเล่นละเพชรเล่นแรงละ เพชรเล่นแรงละ นั่นแหละ หักเลยแหละ ใครทำ ขอโทษหรือยัง ค่ะ ขอเสียงคน หน่อยค่ะ มายายเก็บก่อน เอาไปเก็บก่อน คนเล่น ไม่ไม่